สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกลมีผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับครีมรองพื้นสูตรพิเศษนะคะ นั่นก็คือ ume radaince foundation cream ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปกปิดระดับสูงเลยทีเดียวค่ะ เกลมีปัญหาใต้ตาคล้ำ รอยสิวนะคะ แล้วก็มีรอยแดงรอบจมูกนะคะ ตัวนี้เราจะมาทดลองใช้ให้ดูเลยนะคะ สังเกตได้บริเวณใต้ตาของเกลนะคะ แล้วก็รอยสิวรอยแดงต่างๆ เดี๋ยวจะลงกันครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยบางเบามากๆ สังเกตว่าเกลจะใช้แค่นิ้วเกลี่ยนะคะ ใช้มือเกลี่ยโดยไม่ต้องใช้ฟองน้ำใช้แป้งใดๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะครึ่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงกันต่อนะคะ ทั้งหน้าเลย บอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะแต่งง่ายมากๆนะคะ สามารถเกลี่ยง่าย สามารถใช้ในทุกๆวันนะคะ เนื้อบางเบาแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบอะไรที่หนักหน้าอันนี้ต้องปลื้มแน่นอนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะนี่ก็เป็นการแต่งหน้าลุคง่ายๆนะคะ ที่มาพร้อมกับรองพื้นที่ทุกคนต้องมีติดบ้านนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามช่องทางที่เกลลงเอาไว้ด้านล่างนี้นะคะ ใครที่อยากจะหาซื้อไปลองใช้นะคะ หรือว่าใครที่ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เกลไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย